ดีใจมากเลยนะครับคือตอนแรกยังถามพี่อยู่เลยมีใครมาไหม <laughs> อันนี้ <laughs> มีใครมาไหม
นี่มารอเช้านะคะมารอแต่เช้าเลยนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ตั้งแต่ 10 โมงเนาะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยครับ
คือร้านเนี่ยเต็มแล้วค่ะข้างนอก
<laughs> ครับก็คือก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ ทำหนังสือออกมาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือทุกคนก็คือซื้ออ่านแล้วก็แบบเอาไปเป็นกำลังใจอย่างเงี้ยนี่ก็ได้กำลังใจเล็กๆน้อยๆกลับมาอะไรเงี้ยนี่ก็ดีใจ ใช่ครับอย่างวันนี้ก็ดีใจเพราะว่าไม่คิดว่า จะมีคนมารออะไรอย่างเงี้ยเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ก็ไปสี่ที่เลย
ใช่ใช่
ใช่ครับอันนี้เป็นที่แรกของวันนี้
ค่ะ ต้องขอบคุณมากเลยให้เกียรติกับทางศูนย์หนังสือจุฬาจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องริทพูดถึงหนังสือเล่มนี้นิดนึงนะคะถึงความเป็นมาในการเขียนแล้วก็แรงบันดาลใจนะคะแล้วเดี๋ยวให้ลายเซ็นค่ะ
ใช่ครับ อ๋อครับก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับคือจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ตั้งแต่ตอนแรกที่ทำเนี่ยคือ อยากจะส่งต่อฮะคือเหมือนกับว่า เหมือนในหนังสือเนี่ย ใจความหลักเนี่ยไม่ได้อยากจะต้องการพูดถึงว่าเอ๊ะตัวเองเป็นคนเก่งยังไงหรือว่าดียังไงไม่ได้ต้องการจะพูดถึงนั้นแต่ว่าอยากจะบอกว่าเนี่ยคนคนหนึ่งที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเป็นเด็กน้อยปกติเหมือนกับคนทั่วไปนี่แหละแต่ว่า ด้วยความฝัน
ค่ะ
ด้วยความที่พยายามด้วยความที่อยากเป็นอะไรอยากมีอะไรเราก็พยายามเราก็ตั้งใจทำมันมา ต้นทุนเราก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นเพราะเราก็เป็น เด็กเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ พ่อแม่เนี่ยก็ไม่ได้แบบไม่ได้เรียนจบสูงไม่ได้แบบมาติวการบ้านให้เราได้อะไรเงี้ยครับแต่เราก็
ค่ะ
ทำมันมาฝึกฝนมันมาเรื่อยๆแล้วก็พยายามมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งความฝันเราก็มาสำเร็จทีละขั้นทีละขั้น ก็เลยอยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจตรงนี้ให้กับทุกคนที่ มีความฝันมีความพยายามอยากจะตั้งใจเรียนอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างให้ประสบผลสำเร็จ ก็เลยเขียนเป็นหนังสือเล่มนี้ออกมาครับ ฮะ
ก็เนื้อหามีหลายเรื่องที่น่าสนใจ
มีหลายเรื่องครับ
มีน้องๆที่อ่านแล้วได้แรงบันดาลใจเยอะนะคะเมื่อกี้เห็นมามีคุณมากับคุณแม่
ครับ ครับ
บอกว่าเป็นเด็กที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่แต่แบบมี
อืม
น้องริทเป็นไอดอลนะคะมีเป็นแรงบันดาลใจทำให้ขยันและอยากติดหมอไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะคะ <laughs> อยู่นี่เองนะคะค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับก็ถ้าเกิด
ค่ะ
เวลาได้ยินเรื่องเล่าอย่างนี้นะฮะก็จะมีความสุขเพราะว่าเป็นเหมือน อย่างน้อยเนี่ยหนังสือของเราที่ทำออกมาเนี่ยไม่ต้องมองที่ยอดขายหรอกมองแค่ว่า มันเกิดประโยชน์ยังไงดีกว่าคือ ทำให้คนหนึ่งคนสองคนสามคนหรือว่า กี่คนก็แล้วแต่เขามีความพยายามมากขึ้นมีความตั้งใจมากขึ้นได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ในวันนี้เดี๋ยว ด้วยเวลาอันจำกัดนะคะแล้วก็น้องๆเนี่ย
ครับ
ต่อแถวเพื่อลายเซ็น น้องริท มอบลายเซ็น นะคะ
มอบลายเซ็นครับครับ
<laughs> แล้วก็ค่ะทักทายค่ะอีกรอบหนึ่งปิด
ครับ ได้ครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตเซ็นลายเซ็นนะครับดูไม่ค่อยหมายถึงว่าคือไม่เคยทำอย่างนี้คือก่อนหน้านี้ทำเป็นแนวแบบว่างาน meet and greet อะไรเงี้ยแล้วก็มีของชำร่วยไม่ใช่ของชำร่วย เขาเรียกอะไรนะแบบ ของที่ระลึกอะไรเงี้ยฮะแบบในฐานะดาราคนนึงอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้เป็นแบบว่านักเขียนคนนึงก็แบบ
พี่ภูมิใจมากเลย
ก็เกรงเหมือนกัน
พี่นี่ติ่งเลยนะ
เลยฮะโอ้ขอบคุณฮะ
ติ่งเหมือนกันค่ะ
ก็วันนี้ก็ครับวันนี้ก็ นะฮะรีแลกซ์เต็มที่นะครับพูดคุยกันได้เลยครับเขินอยู่เหมือนกัน
เขินใช่ไหมคะแบบ เพราะหนังสือเนาะ
เป็นหนังสือใช่ครับ
เล่มแรกของเราด้วยแต่พี่ภูมิใจมากเลยนะ
ใช่ครับ ริทภูมิใจเช่นกันฮะ <laughs> ขอบคุณครับพี่ดูภูมิใจมากกว่าริทอีก
ค่ะขอบคุณมาก ภูมิใจ ไม่แบบ
ครับ
เปิดดูก่อนเลยแบบโอ้โหชอบประทับใจมากนะคะ
อ๋อ ขอบคุณฮะ ครับ
ก็เป็นตัวแทน
ได้